สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Life of พี วาย นะคะ วันนี้ตั๊กจะมาสอนทุกคนคำนวณ budget ที่ทุกคนควรจะต้องมี เพราะถามกันเข้ามาเยอะมากว่าแบบมีเงินเท่านี้จะพอเรียนพยาบาลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่คือตั๊กให้คำตอบแบบชัดเจนไม่ได้ไงว่าพอหรือไม่พอ เพราะตั๊กไม่รู้ว่านิสัยการใช้จ่ายของแต่ละคนมันเป็นยังไง ตั๊กก็เลยมีความคิดว่าเออแล้วถ้าสมมุติว่าใช้วิธีคำนวณของตั๊กอะมาแชร์ให้ทุกคนฟังอะก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ยังไงก็ลองไปฟังกันดู แล้วก็ลองมาปรับใช้กับวิถีการใช้เงินของแต่ละคนเองละกันเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบพื้นฐานคำนวณแบบขั้นสุด ไม่ใช่สุดข้างบนนะ สุดข้างล่างคือพื้นฐานสุดๆเลยนะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ subscribe นะคะ รบกวน subscribe เป็นกำลังใจให้ตั๊กกันด้วยนะจ๊ะ อืม โอเค แล้วถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวตั๊กจะพาทุกคนไปคำนวณกันเลยแบบฉบับจับมือเขียนกันเลย ทุกคนเตรียมกระดาษปากกาจดให้ดีๆนะจ๊ะ ไปกันเลยจ้ามาทุกคนเห็นไหมคะ โทษทีถ้าลายมือจะแบบไม่สวยเนาะ เออ พยายามที่สุดละ อันนี้ก็มือก็ถือมือถือเอาไว้นะจ๊ะ ก็จะสั่นๆหน่อยนึง ไม่มีที่ไว้จ้ะ โอเค เราจะมาคำนวณการ อันนี้ตาโจทย์ตาก็คือตาจะเรียน Diploma of Nursing ที่ TAFE เนาะ ปีนี้บอกอย่างที่บอกไปค่าเทอมมันเพิ่ม จากตักต้องจ่ายเทอมละ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เนาะ กลายเป็นว่ามันเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นแล้วจ้ะ ค่าเทอมนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดร้อย เหรียญ อันนี้ต่อหนึ่งเทอมนะทุกคน ไม่ใช่ต่อจบการศึกษานะคะ ค่าเทอมอันเนี้ยเราสามารถเก็บภายในหกเดือนนะคะ เพราะว่าหนึ่งเทอมมันมีหกเดือนเนาะ แสดงว่าเราต้องเก็บเงินของเรานะคะ ดังนั้นเราต้องเก็บเงิน เก็บให้ได้นะคะ ก็เอาหมื่นอันเนี้ยไปหารหก ก็ต้องเก็บให้ได้เดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ อันนี้ต่อเดือน ต่อเดือนเนาะ หรือถ้าจะคิดเป็นละเอียดหน่อยก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ ต่อวีค เออ มันจะได้เอามาคำนวณว่าเราต้องหาเงินให้ได้วีคละเท่าไหร่ เป็นไง ละเอียดพอปะ แล้วค่าใช้จ่ายเราอะมีอะไรบ้าง เออ ของตักก็จะมีค่าใช้จ่าย เอาแบบจำเป็นนะจ๊ะ หนึ่ง ค่าบ้าน บวกน้ำไฟต่างๆ แก๊ส อินเทอร์เน็ต อะไรก็ว่าไปอะ มันก็จะประมาณ สองร้อย เหรียญ ต่อ week อันนี้ต่อ week นะ ค่าโทรศัพท์อีกของตั๊กมันจะประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบห้า เหรียญต่อเดือน คำนวณออกมาก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ สิบเอ็ด เหรียญต่อ week อันนี้แล้วแต่คนว่าคุณจะซื้อเป็นแบบรายเดือนหรือว่าคุณจะซื้อเป็นแบบ prepaid แบบเติมเงินเอาอะค่ะ อันที่สามก็จะเป็นค่าเดินทาง เดินทางในที่นี้หมายถึงว่าใช้รถสาธารณะนะคะ ก็จะประมาณ สิบห้า เหรียญ ต่อ week หมายถึงว่าเรานั่งรถบัสไปทุกวันอะไปกลับ แต่ถ้าคนที่อยู่ในเมืองก็จะต้องจ่ายค่าบ้านเยอะหน่อย แล้วก็จะไม่มีค่าเดินทาง อันนี้ก็ไปชั่งน้ำหนักกันเอง หรือบางคนไหนๆก็ต้องจ่ายค่าเดินทางละ อยากจ่ายค่าบ้านน้อยลงก็ไปอยู่นอกเมือง วิธีในการหาบ้านก็คือแบบให้บ้านอยู่ในโซนที่รถผ่านนะคะ ก่อนเช่าบ้านอ่ะก็ต้องดูว่าเออรถเมล์มันผ่านกี่สาย มันสะดวกกับเรามากไหม เราต้องไปต่อกี่สาย หรือว่านั่งแป๊บเดียวถึงในเมืองเลย อย่างของตั๊กอ่ะ ตั๊กอยู่นอกเมืองบ้านก็จะถูกหน่อยถูกปะ เออ บ้านจะถูกกว่าในเมืองเยอะมาก แล้วก็จะมีบริเวณเงี้ย แล้วตั๊กก็ขึ้นรถเมล์แค่ต่อเดียวประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงในเมืองละ คือมันก็ต้องแบบต้องเวทกันอะว่าคุณจะยอมจ่ายค่าเดินทาง สิบห้า เหรียญต่อวีค หรือคุณจะยอมจ่ายค่าบ้านเพิ่มขึ้นมาหน่อย แต่คุณแบบเดินไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าออกมาข้างนอกมันอาจจะมีงานอื่นให้ทำแถวนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากทำงานในเมือง อันนี้ก็ต้องอยู่ในเมืองแล้วล่ะ มันจะได้แบบประหยัด แล้วก็มีค่ากินด้วย ถ้าเราทำอาหารเองมันก็ประหยัดขึ้นไปได้อีกอะไรเงี้ย แต่ก็คร่าวๆละกัน สามสิบ เหรียญ per week แล้วพอรายรับใช่ไหมอ่ะคำถามที่ถามตักบ่อยคือจะหางานทำได้หรือเปล่า ไอ้หางานทำอ่ะมันหาได้อยู่แล้วแหละ ถ้าถ้าถ้าคุณจะหา แต่ว่าอยากจะบอกว่าให้เตรียมตัวกันมา ขอแค่ให้มี skill ติดตัวมาจากไทยอ่ะ เช่นตักมี skill บาริสต้า ตักก็ทำงานคาเฟ่ ซึ่งคาเฟ่เขาก็จ่ายแบบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เหรียญต่อชั่วโมง แล้วตักก็ทำงานแบบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชั่วโมงอ่ะ อย่างของตักนะ ตักเป็นบาริสต้าเงี้ย ตักได้ ยี่สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมง นี่วันธรรมดา แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์อะตักได้ สามสิบเอ็ด บาง week อะตักไม่ได้ทำเสาร์อาทิตย์ บาง week ตอนเนี้ยตักทำตักได้ทำแค่วันอาทิตย์ตกอยู่ประมาณแบบ เจ็ดแปด ชั่วโมงสำหรับ weekend นะคะ ถ้าวันธรรมดาตักก็ทำประมาณ สิบ ชั่วโมง อันนี้แล้วแต่นะคะ คำนวณแล้วตักจะได้เงินประมาณ หกร้อยยี่สิบ เหรียญต่อ week แล้วตักก็มีไปทำงานอื่น คือถ้าอยาก คืออย่างที่บอกคือถ้าถ้าถ้าต้องหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองอะเราก็ต้องไปหางานอื่นทำด้วยเหมือนกัน เป็นงานเสริมอย่างเงี้ย แต่ก็ทำร้านไทยเสริมประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงเงี้ยค่ะ ก็ได้ ก็ได้เงินมาบ้าง เออ มันก็ มันก็เพียงพอที่จะแบบจ่าย จ่ายค่าแบบค่าใช้จ่ายแล้วก็มีเงินเก็บสำหรับตัวนี้อ่ะอย่างค่าใช้จ่ายอ่ะโดยรวมอ่ะเป็นเท่าไหร่อ่ะทุกคนเป็นสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไปบวกกับตัวที่ตักต้องเก็บมันก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเราต้องเก็บเงินให้ได้อย่างน้อยๆคือเจ็ดร้อยเหรียญต่อวีคเราก็ต้องไปหางานอื่นทำเพื่อให้เก็บเงินให้ได้ที่เจ็ดร้อยเหรียญต่อวีคทุกคนพอเก็ตไหมนั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่ตักคิดไว้คืออย่างน้อยๆอ่ะ ปีแรกที่ทุกคนมาถึงอะค่ะมันจะต้องมีเงินสำรองอยู่แล้วแหละประมาณเทอมครึ่งเพราะว่าพอเรามาถึงเราจ่ายอันนี้ไปแล้วใช่ปะเราก็ต้องมีเงินเหลือนิดหน่อยเพื่อที่จะแบบซื้ออุปกรณ์การเรียนของเราอะหรือมันจะมีค่าใช้จ่ายแบบอื่นๆตามมาค่าบ้านต้องบอนบ้านคือมา สามสี่ห้าเดือนแรกอะมันค่าใช้จ่ายมันเยอะจริงเออแต่ถ้าอยู่ต่อไปเรื่อยๆมันก็จะแบบเสถียรนะแต่อันนี้ก็คือแบบเป็นเฉลี่ยนะแต่ว่าช่วงปิดเทอมอะเราก็ทำงานได้เต็มชั่วโมงก็ไปหางานเพิ่มเออก็แต่ต้อง plan ไว้ล่วงหน้านะก็คือสมัครงานก่อนล่วงหน้าที่จะปิดเทอมมันถึงจะ cover ค่าใช้จ่ายคือโดยเฉลี่ยโดยรวมแล้วก็มีเงินเก็บดีกว่าเงินขาดถูกไหมทุกคนก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวกันให้ดี คือลองคำนวณกันดูก่อนคือให้ให้ข้อมูลได้คร่าวๆเท่านี้นะคะแต่ว่าตังไม่สามารถตัดสินใจหรือพูดไปว่าเฮ้ย คือมีเงินเท่านี้พออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตังไม่กล้าพูดอะเพราะว่าบางคนได้บ้านถูกอ้าวก็ดีไปใช่ปะแต่ว่าต้องเดินทางเยอะเออแต่บางคนได้บ้าน แพงขึ้นมาหน่อยแต่ไม่มีค่าเดินทางเออหรือบางคนใช้โทรศัพท์นิดเดียวบางคนกินน้อยประมาณนั้นอะทุกคนคือลองเขียนออกมาดูนะคะว่าความเป็นไปได้ของเราอะมันอยู่ที่ตรงไหนแล้วก็บางคนแบบอาจจะไม่ได้มี skill บาริสต้าเหมือนตักเนี้ยบางคนอาจจะมีมี skill นวดซึ่งอาจจะได้เงินมากกว่าหรือบางคนมี skill ตัดผมซึ่งก็ได้เงินมากกว่าตักอะแต่อันนี้มันคือแบบเบเบอันนี้เป็นคือเคสของตักเลยนะถ้าทุกคนลองคำนวณดูแล้วว่าไม่เข้าใจตรงไหนอะก็ก็มาคอมเมนต์กันได้แล้วกันเนาะเออหรือว่าแบบ inbox มาถามว่าเออตรงเนี้ย มันพอเป็นไปได้ไหมหรือยังไงนะจ๊ะโอเคเป็นยังไงบ้างสำหรับการคำนวณแบบฉบับจับมือเขียนของตั๊กคือบอกแล้วไงว่ามันเป็นแบบพื้นฐานสุดๆคือไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องช้อปปิ้งช้อปปิ้งไม่มีนะคะอันนี้คือแค่คำนวณคร่าวๆว่าเราควรจะมีเงินเก็บ ในกระเป๋าตัวเองอะเท่าไหร่ก่อนที่จะตัดสินใจเรียนพยาบาลกันนะจ๊ะถ้ายังไงติชมกันเข้ามาได้แล้วก็หรือถ้าใครมีเคล็ดลับการใช้จ่ายแบบประหยัดขั้นสุดยังไงก็เอ่อเขียนคอมเมนต์กันมาเนาะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตั๊กยินดีนะคะแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังกันด้วยละกันเผื่อบางทีตั๊กแบบ อาจจะหลุด หรืออาจจะไม่ได้คิดถึงในส่วนนั้นตั๊กก็จะได้จะเอาไปปรับปรุงใช้เป็นของตัวเองด้วยเพราะว่าตอนนี้แบบประหยัดขั้นสุดจ้ะ <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะที่อยู่ฟังกันมานะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีจ้าเจอกันใหม่ใน episode หน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย